หรือว่ากลายเป็นข่าวที่หลายคนจับตามองอย่างหนักหลังจากที่ช่วงเช้าของวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 มีรายงานข่าวว่าศาลแขวงพระนครใต้มีคำพิพากษาจำคุกนักแสดงสาวอย่างปู มัณฑนาเป็นเวลา 2 ปีโดยไม่รอลงอาญาที่เป็นจำเลยในความผิดฐานฉ้อโกงแน่นอนว่าก่อนที่ศาลแขวงพระนครใต้จะมีคำพิพากษาด้านของปู มัณฑนาก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะครับบอกว่าศาลแขวงพระนครใต้นัดพิพากษาคดีสะเทือนวงการสื่อปมโหนกระแสดราม่าคู่กรณีเปลี่ยนรูปคดีจากกู้ยืมเงินเป็นฉ้อโกงร่วมลงทุนวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลแขวงพระนครใต้คดีหมายเลขอ 0212/67 จับตาคดีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์และวงการสื่อสารมวลชนพร้อมกับมีการเขียนชื่อโจทก์และก็จำเลยเนี่ยลงชื่อเป็นนางสาวมัณฑนาหิมะทองคำครับนอกจากนี้ก็ยังมีรายละเอียดที่ทางด้านของปู มัณฑนาได้มีการโพสต์เอาไว้ใน Facebook บอกว่าคดีนี้ปะทุเดือดหลังการออกอากาศเทปรายการโหนกระแสช่อง 3 วันที่ 9 กรกฎาคม 2517 ดำเนินรายการโดยนายกรรชัยหรือว่าผู้ดิตกำเนิดพลอยซึ่งตามฝ่ายจำเลยระบุว่ารายการได้นำคู่กรณีเข้ามาเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้สังคมเข้าใจผิดอย่างรุนแรงส่งผลให้ชื่อเสียงของปู มัณฑนาหิมะทองคำถูกกระทบเสียหายและเกิดกระแสโจมตีในโลกออนไลน์อย่างหนักประเด็นเข้มข้นขึ้นเมื่อมีข้อกล่าวอ้างบอกว่าคู่กรณีได้มีการเข้าแจ้งความที่สน.ทองหล่อโดยแจ้งว่าเป็นกู้ยืมเงินแต่เมื่อมีการเข้าสู่กระบวนการยื่นฟ้องต่อศาลกลับมีการเปลี่ยนรูปคดีเป็นฉ้อโกงร่วมลงทุนจนถูกมองว่าเป็นการดำเนินคดีที่ไม่ตรงกับคำกล่าวหาครั้งแรกและสร้างความสงสัยในสาธารณะพร้อมกับบอกนะครับว่าฝ่ายจำเลยเนี่ยได้มีการยืนยันว่าการเปลี่ยนข้อมูลเช่นนี้ส่งผลให้ต้องต่อสู้อย่างหนักและทำให้เกิดความเสียหายทั้งด้านชื่อเสียงและก็สิทธิทางกฎหมายนั่นเองครับและก็มีการระบุต่อบอกว่าคดีนี้ถูกจับตาเป็นอย่างยิ่งเพราะเกี่ยวข้องทั้งวงการสื่อรายการโทรทัศน์ชื่อดังและการกล่าวหาทางคดีอาญาที่มีความแตกต่างของข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนพร้อมกันนี้ก็ยังมีการระบุกำหนดการด้วยนะครับบอกว่า 9 นาฬิกาฟังคำพิพากษา 10 นาฬิกาแถลงข่าวใหญ่ต่อสื่อมวลชนสถานที่บริเวณด้านหน้าศาลแขวงพระนครใต้สื่อหลายสำนักเตรียมลงพื้นที่คาดว่าอาจจะมีประเด็นร้อนแล้วก็การเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญเพิ่มเติมจากฝ่ายจำเลยคดีนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศึกกฎหมายที่สังคมจับตาว่าความจริงจะปรากฏในชั้นศาลอย่างไรและผลกระทบต่อวงการสื่อจะรุนแรงเพียงใด ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ด้านของคุณปู มัณฑนานั้นได้มีการโพสต์เอาไว้ในโซเชียลหรือว่า Facebook ส่วนตัวนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าคดีนี้ฝั่งโจทก์เองก็ได้ฟ้องว่าจำเลยนั้นหลอกลวงโจทก์ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จและก็การปกปิดความจริงซึ่งควรบอกแจ้งแก่โจทก์ว่าจำเลยประกอบธุรกิจแบรนด์อาหารเสริมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมความงามและได้ชักชวนโจทก์ให้ร่วมลงทุนกับจำเลยโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงความจริงแล้วจำเลยไม่ได้ประกอบธุรกิจตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดเป็นเพียงกลอุบายเพื่อให้ได้ทรัพย์ไปจากโจทก์เท่านั้นจากการหลอกลวงทำให้โจทก์หลงเชื่อจึงได้มีการโอนเงินรวมจำนวน 1,160,000 บาทให้แก่จำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายโดยเหตุเกิดที่แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 341 ครับศาลไต่สวนมูลฟ้องโจทก์แล้วก็เห็นว่าคดีมีมูลจึงให้ประทับรับฟ้องไว้เพื่อพิจารณาพิพากษาซึ่งชั้นพิจารณาจำเลยให้การปฏิเสธโดยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวชั้นพิจารณาศาลพิพากษาว่าปู มัณฑนามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 341 ให้จำคุก 2 ปีโดยไม่รอลงอาญาภายหลังฟังคำพิพากษาจำเลยได้มีการขอยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวชั้นอุทธรณ์ศาลแขวงพระนครใต้มีคำสั่งเห็นควรให้ส่งคำร้องให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาต่อไปอย่างไรก็ตามต่อมาเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันเดียวกันครับศาลอุทธรณ์พิจารณาแล้วมีคำสั่งว่าพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีจำเลยให้การปฏิเสธและเคยได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างพิจารณามาแล้วโดยไม่ปรากฏพฤติกรรมหลบหนีจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยในระหว่างอุทธรณ์หากจำเลยผิดสัญญาประกันให้ปรับ 300,000 บาทโดยจำเลยทำสัญญาประกันโดยใช้กรมธรรม์ประกันอิสรภาพในวงเงิน 300,000 บาทวางเป็นหลักประกันส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของปู มัณฑนานะครับหลังจากได้รับการปล่อยตัวเจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลอย่างดุเดือดครับโดยระบุนะครับบอกว่าแม่ปูเตือนภัยนะคะไอ้หน้าตัวเมียโทรหาใครมันจะอัดเสียงมันเป็นโรคจิตค่ะแล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งโพสต์บอกว่าเสียงสาปแช่งของเหยื่อที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหาเงินของเจ้าพ่อศาลเตี้ยขอให้ครอบครัวมันได้รับผลกรรมนั้นด้วยเถิดแม่ปูขอสาปแช่งค่ะแล้วก็ตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งต่อเนื่องกันนะครับบอกว่าปูเคารพคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและขอใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ค่ะแล้วก็ตามด้วยอีกโพสต์บอกว่าปูเคารพการตัดสินของศาลแต่หากสังเกตดีๆเพจท่านเปาโพสต์คำพิพากษาก่อนเพื่อนและตามด้วยสำนักข่าวต่างๆใครอยู่เบื้องหลังเพจท่านเปาเดาไม่ยากนะคะหลังจากนั้นก็ได้มีการโพสต์รัวๆต่อกันบอกว่าไอ้หน้าตัวเมียดีใจออกหน้าส่งข่าวให้ท่านเปาตีข่าวแม่ปูรอบหน้าภาวนาให้ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะและตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งบอกว่าหากินบนความทุกข์ยากของเพื่อนในวงการขยี้ให้เป็นกระแสดราม่าเพื่อที่จะสร้างเงินให้กับตัวเองล่าสุดไอ้หน้าตัวเมียก็ไปยุให้คนมีคดีความกันที่กองปราบแม่ปูอยากให้ทุกคนรู้ทันมันค่ะแล้วก็ตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งนะครับบอกว่าไอ้หน้าตัวเมียไปดักทำข่าวที่หน้าเรือนจำจะไปซ้อมคดีตัวเองหรือคะตามด้วยอีกโพสต์นะครับบอกว่านักรบย่อมมีบาดแผล ทุกบาดแผลคือความแข็งแกร่งระดับจิตวิญญาณและตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งนะครับบอกว่าคอยดูตอนจบว่าศาลในชั้นที่สุดจะตัดสินว่าเป็นการกู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหรือเป็นการร่วมกันลงทุนและท้ายที่สุดใครจะเป็นฝ่ายเบิกความเท็จและถูกตัดสินจำคุกเพราะว่ามีเหตุผลเด็ดและพยานหลักฐานเด็ดที่ทุกคนต้องตะลึงมันจะพลิกกลับมาในท้ายที่สุดอย่างแน่นอนและก็บอกว่าใครอยากรู้ว่าเจ้าพ่อศาลเตี้ยคิดอะไรไม่ดีอยู่ให้ดูโพสต์ท่านเปานะคะหลักๆหาเงินค่ะแล้วก็ตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งนะครับบอกว่าในจอทำเป็นไม่สนใจสไลด์มือถือเล่นนอกจอโทรหาคนนั้นคนนี้เช็คข่าวแม่ปูนะคะและอยู่เบื้องหลังในการเล่นงานเพื่อนร่วมวงการไม่ให้เรียกว่าหน้าตัวเมียจะเรียกว่าอะไรคะแล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งโพสต์บอกว่าในส่วนของคดีอ้อมปัชมนโอนเงินเข้าบัญชีปูมัณฑนายอด 1,425,000 บาท ปูมัณฑนาโอนกลับเข้าบัญชีอ้อมยอด 2,307,500 บาทปูก็ไม่เข้าใจว่าโกงตรงไหนพยานหลักฐานและก็เอกสารเพิ่มเติมปูจะยื่นในชั้นอุทธรณ์ต่อไปแน่นอนครับว่าหลังจากที่ด้านของปูมัณฑนาออกมาโพสต์แบบนี้ด้านเพจท่านเปาก็ได้มีการเคลื่อนไหวแคปโพสต์ของปูมัณฑนาที่บอกว่าไอ้หน้าตัวเมียดีใจออกหน้าส่งข่าวให้ท่านเปาตีข่าวแม่ปูรอบหน้าภาวนาให้ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะเอามาโพสต์ไว้หน้าเพจนะครับพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าอันนี้ถือว่าใส่ร้ายแล้วก็พูดมั่วซั่วปูมัณฑนาเป็นคนโพสต์แจ้งนักข่าวสำนักต่างๆว่าวันนี้ตัวเองจะต้องไปศาลแล้วก็ตามด้วยคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับเป็นหลักฐานแล้วก็บอกว่าฮะพร้อมกับเป็นการแปะโพสต์ของปูมัณฑนาที่ประกาศผ่านทาง Facebook ก่อนที่จะไปศาลนะครับแล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องเท็จแต่เรื่องจริงก็คือกูสนมมึงได้ข่าวว่าเงินประกัน 300,000 หาไม่ได้ตัวเองมีเงินแค่ 30,000 บาทเลยต้องซื้อในหน้าประกันตัวไหนบอกว่ามีเงินไงนอกจากนี้เนี่ยนะครับในใต้โพสต์ของท่านเปาทางด้านของลูกหมีรัศมีก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เป็นภาพเดียวกับท่านเปาครับซึ่งเป็นภาพที่ปูมัณฑนาเนี่ยได้มีการโพสต์แจ้งข่าวก่อนที่จะขึ้นศาลนั่นเองพร้อมทั้งยังมีการคอมเมนต์บอกว่าก็เห็นคุณปูเนี่ยส่งหมายข่าวลูกหมีก็เลยต้องไปศาลแต่เช้าจะไปฟังคุณปูแถลงนักข่าวก็รอคุณปูอยู่หลายช่องกลับกลายเป็นว่าลูกหมีต้องไปยืนให้นักข่าวเนี่ยสัมภาษณ์ซะเองเลยก็บอกต่อนะครับว่าคราวหน้าเนี่ยคุณปูไม่ต้องส่งหมายข่าวนะคะนักข่าวอยากสัมภาษณ์คุณปูคนเก่งมากกว่าลูกหมีค่ะและก็แท็กไปที่คุณปูมัณฑนาด้วยนั่นเองครับแน่นอนว่าทางฝั่งของลูกหมีรัศมีเนี่ยที่เดินทางไปฟังคำพิพากษาของศาลแขวงพระนครใต้ในฐานะพยานของฝ่ายโจทก์แล้วนะครับก็คือคุณอ้อมพัชมนคู่กรณีของคุณปูมัณฑนาก็ได้มีการโพสต์ข้อความสุดจี๊ดนะครับผ่านทาง Facebook บอกว่าสวยๆอยู่โรงเรียน2ปีจ้ะแฮชแท็กไม่มีใครใหญ่เกินกรรมนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของลูกหมีรัศมีเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับหลังจากที่ศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จนั่นเองครับบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆเหมือนหัวใจจะหลุดออกมานะครับแล้วก็บอกต่อว่าตนมาถึงศาลตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะรอฟังคำพิพากษา แต่ไม่ได้เข้าไปด้วยเพราะว่าทนายความของฝั่งจำเลยก็คือฝั่งของคุณปู มัณฑนาได้กระซิบกับทางศาลบอกว่าขอให้ลูกหมีออกจากนอกห้องนะครับเพราะว่าตนเนี่ยเป็นคู่กรณีในคดีอื่นจนศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จทนายความฝั่งของคุณอ้อมโจทก์ของคดีนี้ก็ได้มาบอกว่าศาลพิพากษาจำคุก2ปีทางด้านของอ้อมเนี่ยไม่ได้มาแต่ว่าโทรมาหาบอกว่ามีข่าวดีนั่นเองครับส่วนกรณีของคุณอ้อมนะครับที่คุณปู มัณฑนาเนี่ยได้มีการชักชวนให้ร่วมลงทุนธุรกิจคอลลาเจนในลักษณะการร่วมลงทุนคล้ายกับของตนก็คือลงทุน 100,000 หัก 5,000 จนสุดท้ายเนี่ยไม่ได้จ่ายอ้อมก็คือ 1,100,000 บาทนั่นเองครับแต่สุดท้ายที่เป็นคดีอาญาเพราะว่าธุรกิจนี้ไม่มีอยู่จริงอย่างไรก็ตามครับนี่เป็นเพียงแค่คำพิพากษาในชั้นต้นคุณปู มัณฑนาเนี่ยสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นั่นเองครับและก็ได้มีการบอกต่อด้วยครับบอกว่าทางนี้เนี่ยก็ยังมีคดีของตนอีกประมาณ6คดีด้วยกันส่วนหนึ่งที่ฟ้องไปเนี่ยก็ประทับรับฟ้องแล้วโดยเมื่อวานนี้เนี่ยศาลได้มีการนัดไต่สวนในคดีหมิ่นประมาทที่คุณปูเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องจำเลย3คนก็คือทนายเดชาทนายกุ้งแล้วก็ลูกหมีในคดีนี้เกิดขึ้นตอนที่พวกตนเนี่ยได้มีการอ่านคำพิพากษาในตอนที่ตนนั้นชนะคดีแพ่งซึ่งตนเนี่ยอ่านทุกคำตามคำพิพากษาเลยแต่เขากลับมาฟ้องส่วนของพี่หนุ่มกรรชัยมีการฟ้อง3กรรมเกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาทนั่นเองครับและก็บอกว่าอย่างไรก็ตามครับส่วนใหญ่เนี่ยคดีที่คุณปูเป็นโจทก์ศาลรับฟ้องหมดเลยก็บอกนะครับว่าคุณอ้อมเนี่ยได้มีการแจ้งความตั้งแต่ต้นว่าเป็นคดีฉ้อโกงส่วนของตนตอนที่ไปแจ้งความเรื่องพรบเช็คเด้งใช้คำว่าสัญญากู้ยืมเงินแต่วันหนึ่งที่เรารู้ว่าธุรกิจไม่มีอยู่จริงคือฉ้อโกงและก็บอกนะครับว่าทั้งนี้ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมคนเราจะปั้นน้ำเป็นตัววันหนึ่งจะจนมุมอยากอุทธรณ์อุทธรณ์ไปเลยค่ะแต่หาเงินมาใช้น่าจะง่ายกว่าพร้อมกับบอกนะครับว่าคดีของคุณปูเท่าที่ทราบน่าจะกว่า 18 คดีแล้วพร้อมกับบอกต่อนะครับว่าขอบคุณความยุติธรรมของศาลที่ตัดสินให้อ้อมชนะคดีและลูกหมีเชื่อว่าเป็นคดีที่2แล้วที่ปู มัณฑนาโดนตัดสินเพราะว่าคดีแรกก็คือคดีแพ่งที่ศาลตัดสินให้คุณปู มัณฑนาเนี่ยจ่ายเงินแต่ก็ยังไม่จ่ายนี่แค่คนมาฟ้องศาลลูกหมีรัศมีก็ยังได้มีการเผยอีกนะครับบอกว่าสำนึกมันต้องมีได้แล้วจะสำนึกกี่โมงชีวิตพังไปเรื่อยๆจนไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วแต่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะขณะศาลได้นัดไต่สวนคดีของตนศาลได้เริ่มในส่วนของการไกล่เกลี่ยซึ่งลูกหมีก็บอกนะครับกับศาลเลยบอกว่าต้องการเงินคืน2ล้านถอน6คดีหมดเลยแต่พอศาลหันไปถามคุณปูกลับพูดเรื่องอื่นเรื่องตัวเองเสียหายเรื่องตัวเองไม่มีงานจนศาลต้องบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตั้งสติฟังก่อนให้พูดอยู่ในกรอบสุดท้ายเขาก็ไม่ชำระศาลจึงถามว่าคุณปูต้องการสู้ต่อใช่ไหมถ้าเขาเดินหน้าจะฟ้องต่อก็คงต้องสู้กันคนละหมัดในส่วนของลูกหมีจุดสิ้นสุดน่าจะอยู่ที่70ปีในศาลชั้นต้นแต่ถ้าเขาจะสู้อุทธรณ์ก็ต้องไปต่ออีกอย่างไรก็ตามครับตนก็ยังยืนยันว่าต้องการเงินคืนซึ่งจำนวนเงิน2ล้านมันไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณปูเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเป็นเศรษฐีแต่สำหรับตนนั้นมันเยอะมากเพราะเป็นเงินเก็บของเรา แล้วก็บอกต่อนะครับว่าสิ่งที่ลูกหมีทำมาตั้งแต่ต้นเพื่อเป็นตัวอย่างต่อสังคมไทยคนที่สร้างภาพขับรถร่ำรวยพูดจาดีแต่กลับหลอกลวงและยุคนี้ก็เห็นแล้วว่าคนที่สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีแต่เอาเงินเพื่อนเงินคนอื่นมาสุดท้ายก็โกหกเพื่อตัวเองพร้อมกับบอกต่อนะครับว่าวันนี้คดีของคุณอ้อมที่ตัดสินให้จำคุก2ปีเชื่อว่าเป็นผลดีกับลูกหมีเพราะลักษณะการหลอกลวงให้ร่วมลงทุนเป็นเหมือนกันลูกหมีพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณปูเองไม่เคยขอกู้เงินไม่เคยขอยืมเงินที่ผ่านมาตนรู้จักกันในฐานะที่คุณปูเนี่ยชวนลงทุนไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็บอกนะครับว่าทางนี้เนี่ยตนขอฝากไปว่าจะลงทุนกับใครก็เก็บหลักฐานในแชทไลน์ไว้สามารถที่จะนำมาใช้ในชั้นศาลได้นั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวทั้งหมดของคุณปูมัณฑนานั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยคดีของคุณอ้อมพัชมนเนี่ยนะครับก็ถือว่าศาลเนี่ยสั่งจำคุก2ปีโดยไม่รอลงอาญาแต่ว่าทางด้านของคุณปูมัณฑนานั้นก็ได้มีการขอยื่นการประกันตัวแล้วศาลก็ให้ยื่นเพื่อที่จะสู้กันต่อในชั้นอุทธรณ์นั่นเองครับก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วก็ในส่วนของคดีที่เป็นประเด็นอยู่กับของคุณลูกหมีเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแบบยาวๆเลยแหละครับ